ทักทายสบายดียามเช้ามื้อนี้คือว่าสิออกไปหาน่ำไร่น่ำโชนนะมื้อนี้ว่าฝนตกแห้งแล้ววานนี่มื้อวานนี่ฝนดินอ่อนแล้วเฮาสิไปหาน่ำไร่ก่อนเพราะไร่เฮา เฮ็ดโหฮือแล้วแหละสิไปหาน่ำไร่ปูข้าวปูน้ำก่อนบัดนี้เฮามา ฮอดเถียงนาเฮาแล้วนะบัดนี้เพราะว่าเฮาสิมาน่ำไร่คนละวาดเฮาก็เฮาน่ำไร่ก่อนเลย เฮากำลังมาฮอดเถียงนาเฮา นี่คือไก่เพชรคา แกงให้คนละว่านกินเลยนี่เพิ่นมีไก่ช่องโตนะทุกคนเลยไม่ท่านเพิ่นคาไก่ทา ให้กินทาเขา ที่เฮาไปน้ำไห ว่านคนมานะ ว่านคนมาน้ำไหชอยเพิ่นคาไก่ช่องโตนะ ที่แกงชูเขากินตอนเทง เดี๋ยวเฮาเบิ่งเขา น้ำไหก่อน มีหลังจากเอาเฮามาเฮามันไหนะเขาแต่ละว่านกันหลายๆคนอยู่นะ ชักไห คนนายพรานผู้ชักไหมือแต่เมื่อก่อนกะเพิ่นโคไหนี่แหละ ยังบ่ได้ไป เที่ยวผู้ของเขา ไหเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นสิว่านเอ้ยว่านน้อยมานำหลายคนอยู่เลยทุกคนเลย เจ้าของเพิ่นก็ฆ่าไก่ ชูกินมีไก่สองตัวนะตัวชามกับบ่ตายลิเกอร์ไปเลยไก่นะแต่ก่อนเขาจะได้ชามตัวบ่ได้ได้แต่สองตัว สองตัวก็พอกินอยู่แล้ว คนก็บ่หลายปานใดบ่หลายก็หลายเติบเลยยิบปลาย มื้อนี้เขาได้ชักไถดินอ่อนนะกับบ่อ่อนปานใดดินกัน อ่อนทุกคนเลยเด็ดเลย ตายเลย ยายของเขามาแต่ไห้นี่ก็ไม่ท่านเพิ่น แต่โคไก่นะ โคไก่เพราะว่า สิแกงชื่อโยโกยเออไทยละวานกินน้ำไห โยโกยเพิ่นไก่เถลออยู่ เพิ่นเกียมสิแกงใส่ไก่นะ ไก่แม่ใหญ่นึง มันขนาดทุกคนเลยไก่แก แต่ในพานจะบ่กินได้ไก่บ้านนี่นะบ่เคยกินกินแล้วฮะอ้อ แกงให้ลูกให้หลานกินเขามาน้ำไหฉอย ไก่ไม่ไข่ทุกคนนะ กำลังไข่ไก่นะ พวกไข่มันก็มีไข่ในท้องมัน พ่อเป็นจังมันเอาไก่ไม่ไข่สิ มือใหญ่เลยก็มีมันไข่เอาละไก่ยังมีบนมันไข่ ถึงไก่ไม่ไข่ก็ไม่จักทุกคน <laughs> เออ
แกแกก็จะเยอะเด้อ เอ๊ะอันนี้อ่อน อู้โตโตมูน่าอู้ บ่ โอ้ ดี พอแล้วเนี่ย เจ้าอันนี้ก็อันนี้ก็ให้ต้องมากินได้
เป็นไก่หรือแม่เจ้าแบ่งมาดูแน่
เอาน้ำมันนะ
ช่วยมาโต้งเอามาแม่พูด
น้ำมันยังอยู่เอาว่า
ต้นไก่หรือไม่ไก่
ป่อนกระดูกลงไปเด้อ
น้ำมันนั่นล่ะเทาะลงไป เฮ้ยโต้ง
วันนี้หลังจากเฮาน้ำให้น้ำเผือยาเฮาจะเฮา เทงในก่อนให้โชนมันต้นเฮา ตัวนี้คือเป็น ตูบน้อยเฮานะตูบน้อยบนที่เฮาอยู่เฮ็ดไห้ปีแล้วนี่ทุกคนเลย เพราะว่าปีนี้เฮาสิปลูกมันต้นใช่เฮาบ่ได้นำเข้าปีนี้ ไม่ทานเพิ่นมาก่อนเฮาสิมาตำหลังเพิ่นเฮ็ดปีชังดอกนะ
ตัดติดเฮ็ด
ตัดติดเฮ็ดเฮ็ดเพิ่นน่ะ
เห็ดขาว
โอ้เฮ็ดขาวออกแล้วเนาะ อ๋อทุกทุกคนเพิ่นได้หลายเลยเฮ็ดเพิ่นน่ะเนาะนี่ เฮ็ดขาวดอกงามทุกเลยโอ้ เนาะก็อยากพวกก็มี แต่น้องออกหมด โอ้เห็ดขาวงามเห็ดบดก็อ้อได้เห็ดบดแต่ถ้าเห็ดขาวอ้อมันต้องอ้อรถนี่เทื่อวันหนึงจำแจ่วไปได้แซ่บ ผู้เขามักกันนะ แต่นายพรานไม่ใช่กินกะห้องแห้วหมดเห็ดนี่นะ ไม่ได้กิน ถ้าอยู่ป่าเห็ดบดอ้อแล้วทุกคนเลยนี่เห็ดขาวเฮาอยู่บ้านตามแคมบ้านแคมเมือง มีแต่เห็ดขาว เห็ดบดก็มีอยู่แต่มันบ่หลายมันบ่มีคนนะมันหลายคนอยู่บ้านนะ ถ้าอยู่ป่ามันกระด้างได้เห็ดเนี่ย คนบ่เอามันอยู่บ้านนี้อ้อบ่มีกระด้างเลยบ่แพ้คน นี่คือเห็ดก้นถังนะทุกคน ถ้ามันใหญ่แคบเลยเห็ดเนี่ยนี่ โอ้ตัว หลายๆผู้ แต่มันบ่ใหญ่ ถ้ามันใหญ่ดอกชะปันนี่ สามดอกก็จ้ามกินคักได้ มันบ่อ้อแต่ก่อนมันเคยอ้อหลายเลย ตัวนี้คือเป็นสวนเป็นต้นทุกคนเพิ่นเพราะว่าหญ้าก็หกนะ หญ้าหกมันต้นยังน้อยอยู่เพราะว่ามันต้นใหญ่เขาเขี่ยหญ้าได้ก็งามเลย เขาแปลนเลยเขาเห็ดนะ อ๋อตัวงามเขี่ยงามเลย ตัวนี้คือเป็นบ่อนไม้เขาห้ามโหงจะโงนไว้เพราะว่ามันยัง ลำใหญ่นะ ถ้าว่าเขาโหงนี่หมดเลยได้ไหมนี่มุ้ย เขาบักไปเลย นี่เพราะว่าเขาโหงโหโกมไว้ หลังจากเขาเอาเฮ็ดอย่างยาเขาก็ได้ปิดคลิปนี้ไว้ขอขอบคุณขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่